นี่หมายเลขสองหมายเลขสามจากแผ่นไม้ ที่คุณฌอนทำ ทำได้ไงไม่เชื่อ ต้องลองพิสูจน์โดยการทำใหม่จ้าทำเป็นรูปอะไรก็ได้ บอกว่าจะทำหมายเลขเก้าคอยดูกันหมายเลขเก้าของคุณฌอน หัวเลขเก้าเริ่มปรากฏแล้ว โอ้โห ได้หัวเลขเก้าแล้วได้หัวเลขเก้าแล้ว
แล้วก็
เอาเฮ้ย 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 เลขเก้าจริงๆด้วยอะรูปไหน
รูปนี้
อืม สุดยอดน่ะ โอ้โห เลขเก้า เจ๋งเจ๋งเจ๋งแจ๋ว ถ้าเรากลับหัวก็เป็นเลขหก
หก